อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงโดยเพจแมนยูสู้ตาย
ประวัติวิคเตอร์ลินเดเลิฟกองหลังฉายา The Iceman นักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วิคเตอร์ลินเดเลิฟหรือชื่อเต็มๆว่าวิคเตอร์นิลสันลินเดเลิฟเกิดเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม คริสต์ศักราช 1994 ที่เมืองวาเทลาส ประเทศสวีเดน ส่วนสูง 187 เซนติเมตร น้ำหนัก 80 กิโลกรัม ลินเดเลิฟกำลังจะอายุครบ 23 ปีในอีก 1 เดือนข้างหน้านี้ วิคเตอร์ลินเดเลิฟเริ่มเล่นฟุตบอลกับสโมสรวาเทลาส SK ทีมในลีกสวีเดนซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาในช่วงปีคริสต์ศักราช 2009 ถึง 2012 ในปี 2012 ลินเดเลิฟย้ายไปร่วมทีมเบนฟิก้าทีมในลีกโปรตุเกสและเขาต้องลงเล่นในทีมสำรองของเบนฟิก้า 1 ปีเต็มก่อนก้าวขึ้นไปเล่นทีมชุดใหญ่ในปี 2013 ลินเดเลิฟทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับเบนฟิก้าช่วยทีมคว้าทริปเปิลแชมป์หรือ 3 แชมป์ในฟุตบอลโปรตุเกสฤดูกาล 2013 ถึง 2014 และคว้าแชมป์ลีกได้ 4 ฤดูกาลติดที่เขาอยู่กับทีมตั้งแต่ปี 2013 ถึง 2016 โดยสไตล์การเล่นที่นิ่งและเยือกเย็นเกินอายุทำให้เขาได้รับฉายา The Iceman ในเวลาต่อมา มีเหตุการณ์หนึ่งที่น่าจดจำของลินเดเลิฟเขาเคยเกือบย้ายออกจากเบนฟิก้าไปอยู่กับมิดเดิลสโบรทีมในลีกของอังกฤษหลังจากไม่ได้รับโอกาสลงสนามกับต้นสังกัดแต่ในขณะนั้นกองหลังตัวหลักของเบนฟิก้าเจ็บพร้อมกันหลายคน ทำให้ผู้จัดการทีมไม่มีกองหลังส่งลงสนามจนต้องใช้ลินเดเลิฟลงสนามในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพบกับบาเยิร์นมิวนิกและลินเดเลิฟก็แสดงศักยภาพอันยอดเยี่ยมออกมาในเกมนั้นพร้อมกับคว้าโอกาสที่ผู้จัดการทีมมอบให้จนก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมได้ในที่สุด ผลงานกับทีมชาติของลินเดเลิฟก็ไม่ธรรมดาเช่นกันเมื่อเขาคว้าแชมป์ยูโรรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีกับทีมชาติสวีเดนในปี 2015 และก้าวขึ้นมาเป็นกองหลังกำลังหลักของทีมชุดใหญ่ในเวลาต่อมา ความท้าทายใหม่ของลินเดเลิฟเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำของโจเซ่ มูรินโญ่สนใจในตัวเขาและใช้เงินกว่า 40 ล้านปอนด์ในการดึงตัวลินเดเลิฟเข้าสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ลินเดเลิฟสามารถเล่นได้ทั้งกองหลังตัวกลางหรือเซนเตอร์ฮาฟอีกทั้งยังสามารถเล่นแบ็คขวาได้อีกด้วย อาวุธลับอีกอย่างของเขาก็คือการยิงฟรีคิกและการยิงจุดโทษในปี 2015 ลินเดเลิฟเคยยิงจุดโทษเป็นคนที่ 5 ในเกมนัดชิงชนะเลิศยูโรรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีพาสวีเดนเอาชนะโปรตุเกสและคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จลินเดเลิฟสามารถพิสูจน์ตัวเองในลีกโปรตุเกสกับเบนฟิก้ารวมถึงทีมชาติสวีเดนได้แล้วแต่การย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นถือว่าไม่ง่ายพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่มีสปีดเกมที่รวดเร็ว การเข้าปะทะที่หนักหน่วงรวมถึงเขาต้องเผชิญหน้ากับกองหน้าระดับโลกอีกมากมายหลายคนต้องติดตามกันว่าลินเดเลิฟจะสามารถพิสูจน์ตัวเองกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและกลายเป็นขวัญใจเหล่าสาวกเรดอาร์มี่ในเวลารวดเร็วได้หรือไม่ อย่าลืมให้กำลังใจและเชียร์เขาไปพร้อมๆกันกับ The Iceman Victor Lindelöf
หากชื่นชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย